จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปีนี้นะครับทางการกระทรวงมหาดไทยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าเวลา 10:30 น.ที่ห้องทุ่งชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปีนี้นะครับสังกัดกระทรวงมหาดไทยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษาแล้วและสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งให้หน่วยงานดำเนินการจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในสถานที่อันเหมาะสมสำหรับจังหวัดให้จัดพิธีค่ะ
ครับโดยและแต่ว่ามีข้าราชการรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับจันปฐมมาพรจางเพือกสายส่งนะครับสังกัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ในส่วนภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี7รายเข้ารับพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถือเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติยศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแก่ผู้ทำความดีความชอบแก่บ้านเมืองประโยชน์แก่ข้าราชการดังนั้นข้าราชการทุกคนจึงมุ่งมั่นสนองพระเดชพระคุณนะครับพระมหากรุณาธิคุณด้วยความมุมานะสร้างประโยชน์ความสุขแก่พี่น้องประชาชนสืบไปที่เห็นนะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอเกียนซาในอำเภอดอนสักในอำเภอกาญจนดิษฐ์ในอำเภอพานมนะที่เห็นในภาพเมื่อแต่เดียวนะครับ
ค่ะ